สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ วันนี้เมอาก็จะนำไพ่ฟาโรห์นะคะ มาสอบถามถึงพลังงาน ที่เป็นพลังงานด้านไม่ดี ว่าพลังงานนี้ อยู่กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมากน้อยเพียงใด และเราจะมีการปกป้องและป้องกันพลังงานของเราไม่ให้โดนทำร้ายอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่ฟาโรห์สำรับนี้นะคะ ก่อนอื่นเมอาขออนุญาตครุครูบาอาจารย์ของเมอาและขออนุญาตครุครูบาอาจารย์ของท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ขออนุญาตทำนาย เพื่อที่จะนำแนวทางที่ได้ทราบครั้งนี้นะคะ ไปหาข้อแก้ไขและการป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลเสียกับเรานะคะ เมอาขออนุญาตดึงไพ่ออกมาห้าใบค่ะ ค่ะสำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้ไพ่ฟาโรห์นั่งประทับบนแท่นที่มีเหรียญทองนะคะ ซึ่งไพ่ฟาโรห์นี้นะคะ แสดงถึงอำนาจวาสนาที่ยิ่งใหญ่ และก็รายล้อมไปด้วยเงินทองด้วยค่ะ บ่งบอกถึงความร่ำรวย และการมีอำนาจวาสนา ถ้ามองในเรื่องของพลังงานแล้ว บ่งบอกว่าเจ้าชะตาหรือผู้ที่กำลังดูคลิปในวันนี้นะคะ ท่านเป็นผู้ที่มีพื้นฐานในเรื่องของ ฐานะทางสังคมและ ความร่ำรวยทั้งในด้านจิตใจ และทรัพยากร เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่การงานเกี่ยวกับข้าราชการหรือแวดวงการเมืองนะคะ ตรงนี้ คุณก็จะได้รับพลังงานที่มีการปกป้องไปในทิศทางที่ดี จากหน้าไพ่ทั้งห้าใบนะคะ ไม่มีพลังงานเสียเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาขยายความว่าแล้วผู้ที่ได้รับไพ่ใบนี้นะคะ มีโชคชะตาไปในทิศทางที่ดีอย่างไร ค่ะ ส่วนไพ่ใบที่สองนะคะ คือไพ่สุริยเทพ ซึ่งไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกว่าผู้ที่ได้นะคะ เป็นคนที่มีพลังมีอำนาจในตัวเอง และถ้าเทียบกับใบที่สองแล้วนะคะ บ่งบอกถึง ผู้ที่มีตำแหน่งมีอำนาจวาสนา ถ้าเป็นราชการหรือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ หรือเพื่อสังคมคุณจะอยู่ในฐานะที่ มั่นคงแล้วก็มีตำแหน่งมียศศักดิ์มีเกียรติได้รับการสรรเสริญจากผู้คนรอบข้างนะคะ ใครที่ได้พบคุณ คุณจะได้รับคำชมและ การสรรเสริญไปในทิศทางที่ดีนะคะ บ่งบอกถึงบารมีของเจ้าชะตานะคะ เป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จและมีบารมีมากๆ คือคุณเป็นคนที่สะสมบุญวาสนาบารมีตั้งแต่อดีต และในปัจจุบันคุณก็เป็นคนที่ทำแต่คุณงามความดีและทำเพื่อผู้อื่นเป็นอย่างมาก ไพ่ใบนี้ไม่ว่าจะขึ้นอยู่ที่ตำแหน่งไหน สื่อถึงความหมายในทิศทางดีเสมอนะคะ ค่ะ ส่วนใบนี้นะคะ คือไพ่ลูกแก้วไอคุปนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกว่า คุณสามารถที่จะอธิษฐานจิต และ สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โดยตรง คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ความคุ้มครองและดูแลคุณอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นหากคุณได้ปฏิบัติเพื่อส่วนรวม เป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวและทำแต่คุณงามความดี คุณสามารถที่จะอธิษฐานให้คุณได้ประสบผลสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะว่าจากหน้าไพ่นะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากคุณเป็นคนที่เสียสละเพื่อส่วนรวม เพราะฉะนั้นพลังงานดีๆที่คุณได้ทำบุญหรือช่วยเหลือผู้อื่นก็จะส่งมาให้กับคุณได้แบบไม่ต้องร้องขออะไรมากเลยค่ะ เพียงแค่อธิษฐานจิตนึกถึงสิ่งดีๆที่เราทำแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานความสำเร็จและประทานพละกำลังมาให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ค่ะ และรวมไปถึงไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของแมลงทับนะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้ค่ะ เป็นเครื่องรางอันทรงพลังมีคุณค่ามากๆเลยของชาวอียิปต์นะคะ คือแมลงทับนี้นะคะ จะสามารถที่จะเป็นเหมือน ของขลัง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะปกป้องคุ้มครองคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะ เจอปัญหาอะไรเจออุปสรรคใดๆ บางครั้งแทบจะไม่ต้องร้องขอเหมือนไพ่ใบนี้ คุณก็จะสามารถที่จะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทันทีนะคะ ค่ะ และสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทน และเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่ดีมากๆ ทำให้สามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ และประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความรัก ชีวิตต่างๆของคุณได้รับความสมบูรณ์แบบจากความอดทน ประสบการณ์ชีวิตต่างๆ ทำให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าแบบสง่าผ่าเผยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับบทสรุปของไพ่ทั้งห้าใบนี้นะคะ ซึ่งคำถามเมอาได้สอบถามถึงพลังงานลบที่อยู่ในตัวคุณ หรืออยู่รอบๆคุณมีหรือไม่ และถ้ามีเราจะต้องปกป้องพลังงานอย่างไร แต่จากหน้าไพ่นะคะ บ่งบอกว่าตอนนี้พลังงานของทุกคนบริสุทธิ์และได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน ความเสียสละ การอธิษฐานจิตใดๆก็ตาม ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในการกระทำของตัวเอง และไม่เบียดเบียนผู้อื่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาปกป้องคุณถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ร้องขอ และผลงานต่างๆที่คุณได้วางแผนที่คุณได้รับประสบการณ์มานั้น จะทำให้คุณได้มุ่งไปข้างหน้าแบบมีศักดิ์ศรีแบบที่ภาคภูมิใจในตัวเอง ถ้ามองถึงระดับการเมืองหรือระดับราชการ ก็บ่งบอกว่าในทิศทางที่เรากำลังเผชิญนี้นะคะ จะพบเจอแต่ความสำเร็จ เราจะได้รับชัยชนะ และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณแบบที่เป็นวงกว้าง เพราะว่าไพ่ทั้งห้าใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่โดดเด่น และเป็นไพ่ที่ดีมากๆสำหรับไพ่ฟาโรห์สำรับนี้นะคะ เมอาก็ขอน้อมรับพลังงานดีๆจากครูครูบาอาจารย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ